ดีๆในปีมหามงคลที่อำเภอฝางกันค่ะอำเภอฝางจัดจังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์สุภกิจโกศลในอำเภอฝางเป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทาสีสะพานข้ามลำน้ำลำคลอง
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมปรับปรุงพื้นที่บนเส้นทางถนนทางหลวงหมายเลข 107 ซึ่งเป็นถนนสายหลักครับมีจุดเริ่มต้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ผ่านอำเภอแม่ริมแม่แตงเชียงดาวชัยปราการฝางนะครับไปสิ้นสุดบนถนนพหลโยธินที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายครับการจัดกิจกรรมนี้ก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสวยงามนะครับแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าวด้วยนะครับ ก็ ทำความ